แชทไลน์กลุ่มสวศิธาเผยอ้างเป็นคำพูดประธานร่างรัฐธรรมนูญชาติมาก่อนปชต.นาวาตรีศิธาทิวารีปล่อยแชทไลน์กลุ่มสวอ้างเป็นคำพูดประธานร่างรัฐธรรมนูญขอให้เลือกชาติมาก่อนประชาธิปไตยด้วยข้อความว่า จัดตั้งรัฐบาล สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะที่พี่ใหญ่ฝ่ายประชาธิปไตยยังแกว่งไม่กล้าตัดสินใจว่าจะรวมกับ แปด พรรคร่วม ตาม เอ็ม โอ ยู เดิมหรือฉีกไปใช้สูตรไขว้ข้ามขั้วบวกเศรษฐาบวกเผด็จการ ฝ่ายสวกลับผนึกกำลังกันเหนียวแน่นกดดันการโหวตนายกด้วยการทำ ซี จี ส่งทางไลน์กลุ่มถึงสวสิบสามคน ที่เคยโหวตเลือกพิธาเป็นนายกคนที่ สามสิบ อ้างว่าเป็นคำพูดของอดีตประธานคณะกรรมการร่าง รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ว่าอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ถ้าเป็นคำพูดอาจารย์มีชัยจริงเท่ากับเป็นประธานร่างรัฐธรรมนูญแต่กลับมาด้อยค่าประชาธิปไตยถือเป็นเรื่องใหญ่มากๆแต่ถ้าไม่จริงการที่สวอ้างถ้อยคำอันเป็นเท็จส่งกันในไลน์กลุ่มเพื่อสกัดปชต.ไม่ให้เดินหน้าก็เป็นเรื่องใหญ่อีกเช่นกันการกระทำคือคำตอบสวมีไว้ทำไมสวสองร้อยห้าสิบมีไว้ถ่วงประชาธิปไตย